บรรยากาศเด็กเด็กกำลังเดินกลับบ้านนะคะ หน้ากล้อง <laughs> เอาปัดกวาดไป กองทั้งนั้นยังไม่สะอาดไป กวาดให้สะอาดนะคะ นี่แหละความสุขสนความน่ารักของเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ ดูได้ไหม พรุ่งนี้นะคะเราจะทำพาน รีบทำให้เสร็จนะ ร้อนอบอ้าววันนี้ เด็กๆกำลังเดินกลับบ้านนะคะ นี่แหละความสุขสนความน่ารักของเด็กๆค่ะ ค่อยๆค่อยๆ รีบทำให้เสร็จนะ ดูได้ไหม พรุ่งนี้นะคะเราจะทำพา สวัสดีค่ะก่อนกลับบ้านนะคะทุกวันก็จะหัดให้เด็กน้อยทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ นี่แหละความสุขสนความน่ารักของเด็กๆค่ะ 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 เขียนให้เสร็จนะคะ ก่อนกลับบ้านเวรประจำวันดอกพุดด้วยอุปกรณ์ที่เราจะทำผ่าน พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรมาคะ ใส่ชุดพละมานะคะเพื่อที่เราจะซ้อมวันไหว้ครูดอกพุดด้วยอุปกรณ์ที่เราจะทำผ่าน พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรมาคะ ใส่ชุดพละมานะคะเพื่อที่เราจะซ้อมวันไหว้ครู ดอกพุดด้วยอุปกรณ์ที่เราจะทำผ่าน พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรมาคะ ใส่ชุดพละมานะคะเพื่อที่เราจะซ้อมวันไหว้ครู บรรยากาศเด็กเด็กกำลังเดินกลับบ้านนะคะ เขียนให้เสร็จนะคะ ก่อนกลับบ้านเวรประจำวัน รีบทำให้เสร็จนะ ขอบคุณ เพื่อนๆมากๆนะคะที่รับชมคลิปครูวรรณไทยค่ะ ดูได้ไหม พรุ่งนี้นะคะเราจะทำพาน นักเรียนเวรประจำวันก็จะทำความสะอาดค่ะส่วนนักเรียนที่ทำงานยังไม่เสร็จก็ ยังนั่งทำงานอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนก็มีดอกไม้อะไรก็เอามามีดอกไม้อะไรบ้าง มีดอกพุดดอกมะลิดอกเข็ม ดูได้ไหม พรุ่งนี้นะคะเราจะทำพาน สวัสดีค่ะ นักเรียนไปให้ผู้ปกครองออกนะคะ เดี๋ยวคุณครูปิดก่อน นักเรียนเวรประจำวันก็จะทำความสะอาดค่ะส่วนนักเรียนที่ทำงานยังไม่เสร็จก็ ยังนั่งทำงานอยู่นะคะ ดูได้ไหม พรุ่งนี้นะคะเราจะทำพานก็ถูถูดีๆค่ะลูกถูดีๆนะคะ ถูเอาเข้าไปถูให้เป็นระเบียบ หัดถูป.4 ยังถูไม่เป็น นักเรียนไปให้ผู้ปกครองออกนะคะ เดี๋ยวคุณครูปิดก่อน นักเรียนเวรประจำวันก็จะทำความสะอาดค่ะส่วนนักเรียนที่ทำงานยังไม่เสร็จก็ ยังนั่งทำงานอยู่นะคะ ดอกพุดด้วยอุปกรณ์ที่เราจะทำผ่าน พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรมาคะ ใส่ชุดพละมานะคะเพื่อที่เราจะซ้อมวันไหว้ครู รีบทำให้เสร็จนะ นักเรียนก็มีดอกไม้อะไรก็เอามา มีดอกไม้อะไรบ้าง มีดอกพุด ดอกมะลิ ดอกเข็ม ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปครูวรรณไทยค่ะ เขียนให้เสร็จนะคะ ก่อนกลับบ้านเวรประจำวันก็ถูถูดีๆค่ะลูก ถูดีๆนะคะ ถูเอาเข้าไปถูให้เป็นระเบียบ หัดถูป.4 ยังถูไม่เป็น รีบทำให้เสร็จนะ รีบทำให้เสร็จนะ สวัสดีค่ะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ทุกวันก็จะหัดให้เด็กน้อยทำความสะอาดห้องเรียนนะคะเนาะ อันนี้เป็นเอกสารยากจนนะคะ เขียนให้เสร็จนะคะ ก่อนกลับบ้านเวรประจำวัน รีบทำให้เสร็จนะ รีบทำให้เสร็จนะ ดอกพุดด้วยอุปกรณ์ที่เราจะทำผ่าน พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรมาคะ ใส่ชุดพละมานะคะ เพื่อที่เราจะซ้อมวันไหว้ครู สวัสดีค่ะ ก็ถูถูดีๆค่ะลูก ถูดีๆนะคะ ถูเอาเข้าไปถูให้เป็นระเบียบ หัดถูป.4 ยังถูไม่เป็น รีบทำให้เสร็จนะ สวัสดีค่ะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ทุกวันก็จะหัดให้เด็กน้อยทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ อันนี้ ยังไม่เสร็จเหลือกี่ข้อคะ
ข้อเดียว
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว ดอกพุดด้วยอุปกรณ์ที่เราจะทำผ่าน พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรมาคะ ใส่ชุดพละมานะคะ เพื่อที่เราจะซ้อมวันไหว้ครู นักเรียนเวรประจำวันก็จะทำความสะอาดค่ะ ส่วนนักเรียนที่ทำงานยังไม่เสร็จก็ ยังนั่งทำงานอยู่นะคะ ดอกพุดด้วยอุปกรณ์ที่เราจะทำผ่าน พรุ่งนี้ใส่ชุดอะไรมาคะ ใส่ชุดพละมานะคะ เพื่อที่เราจะซ้อมวันไหว้ครู ขอบคุณ เพื่อนๆมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปครูวรรณไทยค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ แล้วก็มะเขือพวงใบตองนักเรียนนำมานะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ แล้วก็มะเขือพวงใบตองนักเรียนนำมานะคะ บรรยากาศเด็กเด็กกำลังเดินกลับบ้านนะคะ นักเรียนไปให้ผู้ปกครองออกนะคะ เดี๋ยวคุณครูปิดก่อน ค่อยๆค่อยๆ